สวัสดีพี่น้องคนเลี้ยงควายทุกท่านนะครับ วันนี้ควายงามสตูดิโอนะครับพาพี่น้องมาอยู่ที่อาลาดินฟาร์ม นะครับ อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้พา มาดูแหล่งพัฒนาควายงาม อีกแห่งหนึ่งนะครับของเมืองสุพรรณ นะฮะ ที่อยู่ด้านหลังถัดออกจากฝูงควายไปก็จะเป็นวิวของ ภูเขานะครับซึ่ง สวยงามมากนะครับตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศช่วง เช้าๆนะครับ พา พี่น้องมาดู บรรยากาศนะครับ ต้องบอกเลยว่า บรรยากาศ ในพื้นที่นี้ถือว่าโอ้โห สุดยอดมากนะครับในช่วงเช้าๆนี่ หมอกจะลงเกาะ ที่ปลายหญ้านะครับเมื่อสะท้อนกับแสงแดดเนี่ยจะสวยงามมากนะครับ ประกอบกับการปล่อยควายออกมาเลี้ยงในช่วงเช้าๆนะครับ นี่ก็เป็นเหล่าบรรดาควาย แม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาในการปล่อยควายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกโมงเช้านะครับไปจนถึงแปดโมงเช้านะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าแดดกำลัง ดีเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับการแล่เล็มหญ้า ของ ควายงาม ที่อยู่อาลาดินฟาร์มนะครับ บรรยากาศ วิว สุดยอดมากนะครับ